อาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนเดินทางกลับ จากปัตตานีนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับอีกหนึ่งพื้นที่ ของ ตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ที่นี่เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือ นะครับ ตอนนี้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ทราบข้อมูลก็ รีบ เดินทาง มาทันทีนะครับก็คือก่อนจะกลับนะวันนี้เราเคลียร์ของทุกอย่างทั้งเรือ เรือกู้ภัยรถ ยกสูงรถบรรทุกนะครับสัพพ ยานพาหนะกู้ภัยต่างๆที่เราเดินทางกันมา ตอนนี้เรา เสร็จสิ้นภารกิจนะครับน้ำลดลงหมดทุกพื้นที่แล้ว เรากำลัง จะเดินทางกลับที่ตั้งนะครับเพราะว่าพี่บินมีนัดหมายในการขึ้นไปเยียวยา ผู้ประสบอุทกภัยในภาคเหนือก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่ง ก่อนเดินทางออกจากจังหวัดปัตตานีนะครับเราก็ขออนุญาต ให้ทุกท่านส่งกำลังใจอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ ตำบลดอนรัก อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี วันนี้วันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงมาฝุ่นฟุ้งเลย
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 อันนี้เป็นบ้านสุดท้ายนะครับที่เข้ามา จริงๆแล้วรู้เลยว่าของทุกอย่างเนี่ยมันหมดนะฮะ ตอนนี้เราจะเหลือแค่ มีโซลาร์เซลล์
อ่า
อยากได้อะไรเหมือนไม่ดีใจเลยเหรอ โอเคไหม
อ่ามาเลยมาเลยครับผมมาเลยครับ มาเลย
ดีนะครับ
ยายมาทางนี้ยายมารับของด้วย อ่ารับตังค์แล้วมารับของครับ
เอาแล้วนี่ครับแม่เดินเดินไปข้างหน้าเดินไปเอาของนะครับ
อืม
เดินไปเอาของนะครับ รับของด้านหน้าอีกนะครับ ไม่ต้องรัดไม่ต้องรัดนะครับใครถ้าใครรัดดีนะครับแม่แม่เก็บตังค์ดีๆนะอย่าให้หล่นไหนนะจ๊ะ
ยายคุณยายคุณยายอย่าแทรกครับคุณยาย
รับไปสปอร์ตไลท์ต่อเลยจ้ะ
อ่า อยู่ค่ะ มีเก็บเงินไหมอ่ะ
ชุมชนนี้จริงๆแล้วเราเจอเราเจอคนชุมชนนี้นะที่วันนั้นเราถามออกไปไหนออกไปไหนอ่ะ
อ่า
แต่เขาบอกว่าโอ้โหอะไรท่วมหมดเลยแต่แค่ผ่านมาพักกันก็ดีใจแล้ว
นะ อย่างไรอ่ะ
เด็กมารับแทนไงมารับแทนบ้านเขาไง
เก็บตังค์ดีๆลูก
ลูกไปไปลูกไปไปทางนู้น
เด็ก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 ครับเด็กได้ครับ
ยอดเรื่องไลฟ์สดเฟซบุ๊กเนี่ยเราเป็นเจ้าเจ้าแรกๆนะ จริงปะ
ครับ
เด็กมีคูปองนะ
มีค่ะมีมารับแทน
เราเป็นเจ้าแรกนะไลฟ์สดเฟซบุ๊กเนี่ย เจ้าแรกของประเทศไทยเลยพูดกันง่ายๆ
อ่าโอเคครับ
นะครับ ก็ จะเป็นชุมชนสุดท้ายนะครับจะเป็นจุดไลฟ์
อ้าวมาจากไทยเนี่ย
ในจังหวัดปัตตานีนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับกัน ใครเจอในเส้นทาง
พร้าวต้นพร้าวนะครับ ก็เป็น พื้นที่ สุดท้ายก่อนเราจะเดินทาง สุดท้ายในจังหวัดปัตตานีนะต้องบอกว่ายังไม่สุดท้ายยังไม่ท้ายสุดเพราะว่าเดี๋ยวพี่บินจะไปอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือที่เทพา
มานี่แล้ว
แต่
ลุงขอแจกให้จบก่อนนะครับ
มากับแม่ไทยพุทธครับปัตตานี อำเภอหนองจิก สิบเจ็ดอีกแล้ว
พอสิบแปดปุ๊บเหลือสิบเจ็ดเลยเข้าเกณฑ์มาดี พอสิบแปดปุ๊บไม่เข้าเกณฑ์เหลือสิบเจ็ดเลยเข้าเกณฑ์มาดี
อ้าวนี่ดู
รถเกียวด้วยนะ
สิบแปด ปิดท้ายหมดครับ ครบแล้ว
ดูแลเงินก้อนนี้แล้วก็ใช้เป็นประโยชน์ที่สุดให้กับนักเรียน โอเค
นะครับอีกสามแสน
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ไม่มีก็ไม่ได้
<laughs>